ถ้าเราเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อน เราไม่ได้เป็นคนดีมาตั้งแต่ต้น ชีวิตเราอาจจะเป็นสีเทามาบ้าง สีของเราไม่สวย ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะให้มันมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้คนอื่นมองเราดีๆบ้าง เราอย่าทำเลยครับความดี อย่าพยายามทำความดีเลยครับ อย่าพยายามสร้างความดีให้เห็นเด่นชัดเลยครับ มันเสียหายเปล่าๆ เราพยายามเอาความชั่วออกดีกว่าครับ เราแก้ไขสิ่งที่บกพร่อง เอาสิ่งที่มันไม่ดี เอาสิ่งที่มันร้ายๆ เอาสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตัวเราเองออกไปดีกว่า ดีกว่าเราพยายามเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพื่อให้คนอื่นมองเห็น ผมว่าสำหรับคนที่ผ่านชีวิตเทาๆมา ทำอย่างนั้นถูกต้องกว่าครับ อย่าเอาเรื่องดีใส่ตัว เอาเรื่องชั่วออกไปดีกว่าครับ เชื่อผมเถอะ